ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มาลงคลิปให้ดูกันเลยเนาะก็ พอดีมันติดงานศพนะญาติเสียก็ไปช่วยงานเขา สามสี่ วัน แล้วพอดีกลับมาจะมาทำคลิปดันเอาขาตั้งกล้องไปทิ้งไว้ไหนอีกก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ ก็เลยไปสั่งมาก็ยังมาไม่ถึงวันนี้ก็น่าจะมาถึงแต่พอดีว่ามีเพื่อนทักไลน์มาถามก่อนนะเขาติดปัญหา เรื่องวาล์วตัวนี้ปิดลมไม่อยู่นะครับ วันนี้ก็เลยเอามาหา แปะต้นไม้ถ่ายคลิปอธิบายก่อนเนาะเผื่อเพื่อนเขาจะได้ จะได้เอาไปแก้หรือว่าใครที่ติดปัญหานี้อยู่ก็จะได้เอาไปแก้ได้นะครับ วันนี้ก็ อยู่หมาย ตกปลานะครับ ตอนเย็นเนาะว่างก็เลยออกมาตี หน้าตอนนี้น้ำมันขึ้นด้วยเนาะก็เลยมาตกปลาเล่นนะครับ ก็เอาโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องวาล์ว อาจจะไม่ใช่รุ่นนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัว ปรับนอกนะครับเขาถามว่า เวลาเติมลมเข้าไปแล้วนะ สมมติเขาใส่ถังเนาะเขาเติมลมไปแล้วนะครับ ลมมันออก ตรงรู ขึ้นโหลดนะครับเขาแก้ยังไงนะครับวาล์วตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมันง่ายนะครับ ก็ถ้าเราซื้อวาล์วส่วนมากนะถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะแถมตัวนี้มาให้ อ๋อร่วงเลย ตัวนี้นะครับเขาเรียกตัว test นะครับ เวลาถ้าเราใส่ถังไปเลยถ้าเราเติมนะครับลมมันก็จะออกมานี่นะครับ มันก็จะออกวาล์ววาล์วหมดเนาะก็คือหน้าวาล์วมันไม่ปิดก็คือถ้าเราไม่ใส่ตัว test เราก็ต้องให้เพื่อนช่วยดึงนะครับแล้วก็สูบเพื่อให้หน้าวาล์วมันปิดแต่มันก็ยากนะครับแต่ว่าถ้าเรามีตัว test แบบนี้มันง่ายเลยนะครับเราก็ใส่ตัว test เข้าไปเลยนะครับ ใส่ตัว test แล้วเราก็อัดไปเลยนะครับ อัดไปสักพันห้า พันห้าหรือสองพันก็ได้นะครับ ให้ให้หน้าวาล์วมันปิดอะบางทีไม่ต้องถึงก็ได้เนาะบางทีก็พัน เจ็ดแปดร้อยมันก็ปิดนะส่วนมากมันก็จะปิดอยู่ที่ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะมันก็ ไม่เหมือนกันนะแต่ละรุ่นพอมันหน้าวาล์วปิดแล้วทำยังไงนะครับ ก็ มันจะมีเกจสองฝั่งเนาะมันจะมีเกจ เกจเล็กกับ เกจลมในถังนะแต่ผมไม่แน่ใจนะผมลืมแล้วไม่ได้จับนาน ก็คือพอเราเติมปุ๊บหน้าวาล์วมันปิดนะครับเราก็คลายเกจ เกจด้านลมในถังนะครับ อันนี้นี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมมาอธิบายให้ฟังเฉยๆก็คือไม่ได้จับนานอะหลง หลงไปแล้วไม่รู้ว่าฝั่งไหนเล็กฝั่งไหนวาล์วฝั่งไหนเล็กนะ ก็คือพอหน้าวาล์วปิดเราก็คลายตัวนี้นะครับ คลายเกจก็คือเพื่อปล่อยลมด้านนี้นะครับ ส่วนไอตัวที่มันอยู่หน้าวาล์วนะครับมันจะไม่ย้อนออกมานะครับก็ทำให้หน้าวาล์วปิดนะพอเราปล่อยเสร็จเราก็เอาตัวนี้ออก แล้วก็เอาถังมาใส่แล้วก็ขันเกจเข้าไปนะครับเราก็สามารถอัดลมได้เลยนะครับอัดไป สามพัน เลยก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าวาล์วมันปิดแล้วนะครับ ตัวเนี้ยส่วนมาก มือใหม่จะเจอปัญหากันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น วาล์วที่มีรุ่นปรับแบบนี้หรือว่าเป็นวาล์วที่ต่อเล็กปรับในนะครับ ก็คือเติมลมไปแล้วมันจะออกตรงนี้นะครับถ้ามือใหม่นะครับต้องเข้าใจด้วยนะถ้า เล่นจนลมหมดถังอ่ะ มันต้องรื้อนะครับ มันต้องรื้อมามาดึงแกนวาล์วเนาะให้ให้เพื่อนดึงแกนวาล์วแล้วก็ช่วยกันสูบเนาะในกรณีที่ไม่ใช่วาล์วอย่างนี้นะที่เป็นวาล์วเยื้องนะ แต่ถ้าวาล์วเยื้องรุ่นไหนที่มันมีเล็กมาให้ด้วยนะ ส่วนมากนะถ้าถ้าเป็นวาล์ววาล์วเยื้องติดเล็กเราจะเติมลมที่เล็กนะครับเราจะไม่เติมที่วาล์วเนาะ แต่ว่าตัวนี้มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะครับก็คือ ก่อนที่เราจะไปเติมที่เล็กนะถ้าลมมันหมดถังเรามาเติมที่วาล์วนะครับ เติมที่วาล์วให้หน้าวาล์วมันปิดก่อนแล้วเราก็ค่อยย้ายมาเติมที่ ที่เล็กนะครับเพื่อให้มันเข้าไปในถังมันก็จะช่วยให้หน้าวาล์วปิดง่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจเนาะไม่ค่อยเคยเจอแล้ว รุ่นที่มีวาล์ว รุ่นที่มีเล็กติดวาล์วเนาะส่วนมากเขาจะไม่มีแล้วก็จะไปเติมที่เล็กหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็อย่า พยายามอย่าให้ลมมันหมดนะครับแล้วก็ มีเพื่อนถามมาว่าเขาตั้งเล็กไว้ ที่พันแปดเวลาลมตกลงมาเหลือลมลมในถังลงมาที่พันเจ็ดแล้วเล็กมันลงตาม มันปกติไหมจริงๆอ่ะมันปกตินะครับบางคนเข้าใจว่าเราตั้งเล็กไว้พันแปด ลมในถังต่ำกว่าพันแปดเล็กมันต้องปล่อยมาพันแปดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแรงดันในถังมันน้อยลงไปแล้วนะครับ ถ้ามันต่ำกว่า เล็กที่เราตั้งไว้มันก็จะลงตามลมในถังเลยนะครับมันก็จะเหมือนยิงตรงเลยก็คือปกติมันตัดพันแปด พอมันลงลมในถังมันเหลือพันเจ็ดหน้าเล็กมันก็จะขึ้นพันเจ็ดพอมันเหลือพัน หกมันก็จะขึ้นพันหกนะครับมันก็จะลงเรื่อยๆตาม ตามลมในถังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็พอถึงเล็กตัดเราก็เติมได้เลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปรอเล่นจนต่ำเลยแต่ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆอ่ะเรายิงต่อได้ไหมเราก็ยิงต่อได้นะครับยันถึงพันเราก็ยิงได้แต่ว่าความแม่นยำมันก็น้อยลงนะครับเพราะว่าเล็กมันไม่ทำงานแล้วเนาะ แล้วก็มีถามมาว่าตัวนี้ไหลนะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะมันเป็นรุ่นปรับนอกเหมือนกันไหลแก้ยังไงนะครับ ก็เท่าที่ผมถามกับคนที่เคยผลิตนะครับเขาบอกว่า ส่วนมากอะที่มันไหลนะเพราะว่าเราไปตั้งตัวนี้นะ ก็คือยังไงอะ ทีแรกอะตอนเราได้มานะเราเราก็คือ คนชอบแต่งอะ ผมก็คนหนึ่งคนชอบแต่งเนาะก็คือผมอัดลมไปเลยแล้วทีนี้ฝั่งเล็กมันขึ้นไปสองพัน ผมอยากได้พันห้า ผมก็อัดตัวนี้เลยนะครับอัดตัวนี้เพื่อให้มันลงแต่มันไม่ลงนะครับ ก็คือมันอัดได้ด้านในมันจะเป็นซุปเปอร์ลีนนะครับมันก็อัดจน ซุปเปอร์ลีนยุบนะครับพอเราสับสับสักสองสามทีมันถึงจะลงนะครับ ก็คือถ้ามันยังไม่ถึงพันห้าเราก็อัดอีกแบบนี้ผิดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ซุปเปอร์ซุปเปอร์ลีนด้านในตัวนี้มันเป็นรอยนะครับ ก็ทำให้เล็กมีปัญหาไหลนะครับ ก็วิธีแก้นะครับ สำหรับคนที่เขาผลิตนะเขาแนะนำผมมาผมก็เอา เอาคำแนะนำที่เขาบอกมามาเล่าให้กันให้ให้ฟังกันนะก็คือวิธีแก้ก็คือถอดออกมานะครับด้านในมันจะเป็นซุปเปอร์ลีน ก็คือเรามันสามารถกลับฝั่งได้นะครับถ้าเกิดมันใช้ไปแล้วทั้งสองฝั่งเขาก็แนะนำให้เราขัดให้เรียบนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ส่วนเวลาเราจะตั้งนะครับเราปิดไปก่อนเลยนะครับ ปิดไม่ต้องหมดก็ได้หรือจะปิดหมดก่อนก็ได้แล้วเราก็เติมลมไปให้ได้ สามพัน แล้วค่อยมาไล่คายออกนะครับ คายออกให้ได้แรงดันที่เราต้องการนะครับก็คือไม่แนะนำให้ตั้งจากแรงดันสูงลงไปหาต่ำนะครับก็คือจากต่ำๆขึ้นมาจนที่เราพอใจนะครับ พอเราพอใจแล้วเราก็ล็อกเนาะไม่ต้องขันอัดเข้าไปแต่ถ้าเราอยากให้ เอาต่ำลงเราก็ควรจะปล่อยลมก่อนนะครับเพื่อมันไม่มันจะได้ไม่มีแรงดันในนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงอธิบาย เท่านี้เนาะใครติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับต่อไปก็น่าจะมาลงคลิปไวไวกว่านี้นะเพราะว่าขารู้สึกขนส่งจะโทรมาแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้ก็มานั่งอยู่ชายคลองก็ยังไม่ได้ไปดูนะก็จะมาตอบให้เร็วกว่านี้นะครับส่วนคนที่ถามมาแล้วผมตอบช้าก็ต้องขออภัยนะส่วนมากผมก็จะไปตอบให้ ในเม้นต์นะครับก็โอเคครับติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็ชุดโมนะครับชุดโมวาล์วเยอรมัน เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูเนาะวันนี้ไม่ได้หยิบมาดูด้วย ก็มีคนถามมาพี่มันต้อง ใส่ซีเมนต์เหล็กไหมพี่มันมีโอลิงกันลมย้อนไหม มัน เล่นลมเท่าไหร่มันเล่นได้ สามพัน นะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้เนาะวันนี้ไม่ได้หยิบมาก็คือเราจะใส่ซีเมนต์เหล็กด้วยก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์เพราะว่าชุดโมตัวใหม่อ่ะมันจะมีโอลิงสองตัวเนาะ ก็เราเอาออกไปตัวนึงแล้วก็เอาซีเมนต์เหล็กทาแทนโอลิงแล้วก็อัดเข้าไปนะครับ มันก็จะลดการสึก การสึกของโอลิงได้นะครับก็คือใส่แล้วก็ยาวเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ส่วนโอลิงกันลมย้อนก็มีแถมไปด้วยนะครับบางทีผมส่งรูปไปให้ดูก็พี่มีโอลิงกันลมย้อนไหมมีนะครับเดี๋ยวผมเอารูปขึ้น ขึ้นให้นะแต่จริงๆมันมีนะรูปที่ผมลงขึ้นให้อาจจะไม่มีโอลิงกันลมย้อนเนาะแต่ไม่ต้องสงสัยมันมีนะครับก็โอเคครับติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ โอเคครับไปแล้วครับ